จากที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้บอกเลยว่าเจชนาธิปนี่โหโดนหนักจริงๆนะโดนเข้าสกัดโดยโมฮัมหมัดอาลีนะครับเบอร์สิบของอิรักเนี่ยเตะขนาดนี้นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า เป็นการเล่นฟุตบอลที่ไร้น้ำใจสุดๆนะครับผมไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยการเข้าสกัดของเขาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับบอลไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยโอ้โหหวดไปที่แข้งขนาดนั้นนะโอ้โหขอเป็นหนึ่งเสียงเลยนะครับผมที่หยุดได้แล้วครับผมการแข่งขันฟุตบอลการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันต้องมีน้ำใจนักกีฬาครับการเล่นแบบนี้นี่ไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวนะไม่งั้นเปลี่ยนเลยนะครับรถถังจิตเมืองนนท์พร้อมบอกเลยสินสมุทรพร้อมครับผมบัวขาวพร้อมเขาเตะบอลได้เตะบอลเก่งด้วยนะไม่ได้ไม่ได้นะครับผมโอ้โหจังหวะนี้นี่สงสารเจชนาธิปเลยนะอ่ะแม้ทีมชาติไทยจะพ่ายไปนะครับผมแต่บอกเลยว่าอิรักนี่คือแบบ เราจะไปเหมารวมเขาทั้งทีมไม่ได้นะเราต้องเล่นไอ้เบอร์สิบนี่แหละไอ้โมฮัมหมัดอาลีเนี่ยคนเดียวเลยเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้แย่จริงๆครับแย่จริงๆครับอ่ะคิดเห็นกันยังไงครับลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยครับ